สวัสดีครับมื้อนี้หมอรวยพามาตามในทางของแม่เขียวน้อยนะครับตามเลขทะเบียนรถใหม่นะครับที่เพิ่นฝันมื้อเช้าเนาะได้มาแล้วเด้อนะครับ ทะเบียนรถนะครับ เพิ่นได้มาตัวใดก็ลองฟ้าวไปตามกันนะครับด่วนๆได้มาหมอรวยก็ฟ้าวมาให้พี่ให้น้องเบิ่งยันบ่ทันเวลาซื้อนะครับเอาลองไปติดตามกันเลยครับ ว่าทะเบียนรถคันใหม่ความฝันเก่าเพิ่นฝันไว้ใดไปติดตามกันเลยครับ สวัสดีครับ
ค่ะ สวัสดีค่ะ
มื้อนี้หมอรวยกลับมาตามแนวทางเลยไม่เขียวน้อยให้เด้นะครับ
ค่ะ
มื้อเช้าเขาไปตามเนาะแม่ตุ้ยเนาะ
ค่ะ
มื้อเช้าก็ไปตามอยู่บ้านเพิ่นแต่เช้าเลย
ค่ะ
นะครับก็ตาท่านได้แกล้งเพิ่นละแต่ตีห้าพุ่นละเนาะ
ค่ะ
ยี่สิบสี่อยากได้หลายเนาะเขาก็ฟ้าวติดตามให้
ค่ะ
ทำงานต้องเร็วเนาะแม่ตุ้ยเฮา
ค่ะ
สองคนนี่นะครับเฮ็ดให้ทันใจพี่น้อง เอฟ ซี เนาะ
ค่ะ
ก็ได้มื้อเช้าเป็นความฝันแม่เขียวเนาะฝันดีดีเด้เพิ่นว่าขอเลขสามตัวเพิ่นว่า
ค่ะ อืม
อืมขอเลขสามตัวก็เลย ฝันว่าจะไปโอนรถให้ลูกหรือไปเฮ็ดทะเบียนรถให้ลูกนี่ล่ะ
ค่ะ
ไปพากันไปนะครับ ไปฮอดไปฮอดเพิ่นว่ากรุงเทพอยู่ไสนี่แหละจำบ่ได้แล้ว
ค่ะ
เลยนายทาเพิ่นว่าสิเนาะเป็นนายทาใส่ชุดเครื่องแบบ
ค่ะ ค่ะ
ข้าราชการแม่นบ่
ค่ะ
เอาทะเบียนรถมาให้เพิ่นแต่ว่ามีแนวปิดเด้
มีแต่ปิดทะเบียนไว้
เออเพิ่นก็เลยว่าเพิ่นสิ
เปิดเบิ่งบ่
เปิดเบิ่งสามีเลยเฮ็ดไหนก็
เพิ่นฝันว่าสู้กับผี
เออสามี
<chuckles> ก็เลย
ฝัน
ก็เลยหยุมหัวเพิ่นติ เพิ่นเลยรู้เมียก็เลยบ่ทันได้
เออ เพิ่นเลยว่าอั่นสามีฝันสู่กับผีผีจับแขนจับขาสู่เขาบ่ได้เอาเขียวกัดเอาเลยว่าซั่น
อือ
บัดมากัดหัวไม่เขียวอีหลี
ก็เลยบ่ทันได้เลข
ก็เลยบ่ได้เห็นเลขกันสามตัวนั้นซ้ำก็เลยตื่น
<chuckles> ค่ะ ก็เลยตื่นบ่ทันได้อยู่เนาะ
แม่นนะครับ
กลัวเพิ่นมาขัดก่อนเพิ่นก็เลยบ่ได้
บาดนี้ในชีวิตจริงเนี่ยคือลูกชายเพิ่นไอ้น้องเสียเนาะสิไปโอนรถจากน้องสาวของแม่เขียว
ค่ะ ค่ะ
คือน้าเนาะ
ค่ะ
อืมน้าดาว
น้าดาวค่ะ
ก็เลยไปโอนรถอีหลีมื้อนี้นะครับ
ค่ะ
บาททะเบียนเก่ามันก็เลยให้มื้อเช้าไปก่อนเนาะ
ค่ะ
ก็คือเก้าสี่สองเก้าสอง
เก้าสี่สองเก้าสอง
แม่น
ค่ะ
ทะเบียนรถเก่าเนี่ยคือเก้าสองสี่สอง
ค่ะ
แม่เขียวน้อยได้คิดว่าจะเป็นทะเบียนใหม่
ค่ะ
เพิ่นว่าเอาเฮาถารอ
ค่ะ
รอให้ได้ทะเบียนใหม่ตั้งสิลงให้พี่ให้น้องนะครับ
ค่ะ ค่ะ
แต่ว่าบาดนี้เพิ่น เอฟ ซี เพิ่นก็กิ้งกังกิ้งกังมาอยากได้
อยากได้เลข
<laughs> อยากได้ทะเบียนใหม่เนาะ
ค่ะ กำลังถ่ายอยู่เดี๋ยว
อืม กำลังถ่ายเด้อนะครับใจเย็นนิดนึง
ใจเย็นๆ <chuckles>
เอฟ ซี ก็บอกไลฟ์สดอยู่แต่ว่าไลฟ์สดมันบางคนก็ไม่เห็น
อืม
อยากให้เป็นคลิปดีกว่ามันจะเบิ่งง่ายกว่าเนาะ
คลิปมันจะเห็นทุกคนเนาะ
ได้มาปั๊บก็ฝากมาลงปุ๊บเลยเด้นะครับไม่ตุ้ย
ค่ะ ค่ะ
ก็เลยฝากเอามาลงให้พี่น้องสำหรับความฝันไม่เขียวเนาะ
ค่ะ
ทะเบียนไม้นี่เพิ่นส่งมาแล้วนะครับส่งมาให้มาเลยเมื่อกี้เนี่ย
ค่ะ
ก็เลยฝากมาแบ่งปันพี่น้องเนาะ
ค่ะ
เป็นเลข หาตัวเด้ทะเบียนรถเนี่ย
มีหาเลย
เออมันจะมีเลขเก้าแล้วก็เลขภาษาไทย
ค่ะ
นะครับเก้าภาษาไทยแล้วก็เป็น หกหกสองห้า
ค่ะ
อันนี้คือเลข
ทะเบียนใหม่
ทะเบียนรถไหม
ทะเบียนใหม่
เดี๋ยวมาเลยเบิ่งกัน เบิ่งกันว่ามันเป็นภาษาไทยตัวใดฮะพี่น้องถามมันจังสิมั่นใจเนาะ
ค่ะ
ไม่รู้เขาบอกว่าฟังแน่ว่าอัน เลขรถอีหลีมันตัวใดแน่จังซี่นะ นะครับก็คือเก้าขอไข่สพนุศรี
ค่ะ
กรุงเทพมหานคร
ค่ะ
หกหกสองห้า
ค่ะ
นี่ไม่เขียวส่งมาให้
อืม
นะครับ ส่งมาให้แล้วมาลดก็เลยฟ้าวมาลงพี่น้อง จำได้ว่าเพิ่นบอกว่าเลขสามตัวเลยเนาะ ก็บอกคนขี้ลุก
สามตัว
เพิ่นบอกว่าเลขสามตัว
โอ้เพิ่นว่าเอาไหมเอาพุ่นติ
เออเลขสามตัวน่ะ
ที่เพิ่นว่าเอาพอดีเลยตั้ง
บาดมาสังเกตดีๆพี่น้อง หกสองตัวเด้
สามตัว หกมีสองตัว
ให้เลขหกสองตัวกับซ้ำเลขตัวเดียว
ค่ะ
กระตัดทิมออกมันก็สิเหลือหกสองห้า
ค่ะ
เป็นเลขสามตัวเลย
ค่ะ
มันมีเก้าขนาดเขากับว่าสลับก็ได้ก็เป็นเก้าสองห้าก็ได้กัน
เก้าสองห้าหกสองห้าค่ะ
เออแม่นวะ
แม่น
เป็นสามตัวเด้คิดดีๆนะ
เพราะว่าหกกับเก้าตัวเดียวกันเนาะ
เออ
แม่นแม่น
คิดดีๆนี่เป็นเลขสามตัวเท่านั้นเนี่ย
หกสองห้าเก้าสองห้าซื้อได้สองอย่างมัน
แม่นครับ ให้หกสองตัวหกตัวนึงมันว่าล่ะ
หกออก
มันก็สิเหลือหกสองห้า
เก้าสองห้า
บาทนี้เขาอยากสลับมาเป็นเลขสามตัวอีกตัวนึงเขาก็เก้าสองห้า
หกกับเก้าตัวเดียวกัน
เออ นะ
ต้องต้องซื้อให้เป็นเด้อ
หมอรวยคิดออกมันทางไม่บอกหรอกคนคิดลุก เออแปลกเลยวะเนาะ บาทนี้ก็เลยตัดให้เป็นหกสองห้าเก้าสองห้าแต่ว่าเอาความชัดเจนคือตัดบนสุตัวเพียพี่น้องกันพลาดเนาะ
ค่ะ
อืม ก็คือตัดให้เป็นเก้าหกหกหก สองห้าสองเก้า
ค่ะ
อืมหกห้าก็ได้อยู่หรอวะ เออหกห้าก็สิได้ด้วยเนี่ยเพราะมันสิหลายโพด
หลายโพดมันหลายโพด
อ้าวพี่น้องตัดซ้ำนี่แหละพี่น้องมักหกห้าก็ตัดเอาเนาะ
เอฟซีตัดเอามันสิหลายโพด
อืม หรือสิเก้าห้าก็ได้นะครับมันก็หลายตัวก็เยอะแต่มาร้อยตีคร่าวๆ
ค่ะ
ในชุดประมาณนี้แหละนะครับพี่น้องมักก็
ค่ะ
ลองเบิ่งแง่งเอาเด้อนะครับอืมประมาณนี้เนาะแม่ตุ้ยเนาะ
ค่ะ
เอาอ่านในแม่ตุ้ยมีเลขตัวใดแน่เลขเก้าเรื่องไหม
เลข เลขทะเบียนเก่าเพิ่นเป็น เก้าสี่สอง เก้าแล้วก็
อ่าน
ขีดแล้วก็มีสี่สองเก้าสองใช่ไหม
เอาเอาอ่านไหมอ่านไหมอ่านดีๆ
ทะเบียนรถคันเก่าเป็นเก้า สี่สองเก้าสอง
เออนี่ทะเบียน
บัดนี้ทะเบียนคันใหม่ที่เพิ่นได้มา
หมายเลขสามตัวเนาะ
เก้า เก้าแล้วก็หกหกสองห้า แล้วก็มีสามตัว หกสองห้าเก้าสองห้าแล้วก็ ตัดให้สองตัวก็มี
โอ้แม่น เจ้าจะวางชั้นมันมันเข้าใจยากแต่วางซี่
ฮะ ว่าไง
เอาไหม เลขไม่ทะเบียนไม่นะครับ เก้าหกหกสองห้า
ค่ะ
ตัดให้ตัวเขาต้องวางซี่
เดี๋ยวเอาใหม่
ว้าเป็นลบไปยังไงเนี่ย ตัดไหมนะครับ เป็น
ค่ะ
เออเก้าสองห้าหกสองห้า
ค่ะ
ให้เขาไปไล่เป็นสามตัวเลยมันสิบ่เข้าใจนะเพราะสิว่าเลขยังเมื่อไหร่
ค่ะ
<laughs> ท่านต้องบอกเขาตัดให้
ค่ะ
อ่ะตัดตัวใดอีกแน่บัดเนี่ย
หรือบ้านใหม่ติ
บ่ตัดตัวใดไหมนี่ตัว
ตัดตัดสองตัวนั่นไหมเอาตัดสองตัวก็มีเก้าเก้าหกหก
สองตัวนะเออ
สองห้าแล้วก็สองเก้าค่ะมีแค่นี้สองตัวค่ะ
อืมแค่นี้เนาะอ่ะคนจัดๆเด้อนะครับ
ค่ะมีชัด
ทะเบียนใหม่นะคนส่งมาแล้วด่วนๆเด้อนะครับว่าสิถามมีเขียวอยู่ยันพี่น้องหาซื้อบ่ทัน
ค่ะ ค่ะอย่ามันคำ
ยันพี่น้องย่างงานสินะ
ค่ะมันสิ
ผมมีเวลาเห็นไว้ก็จะได้ซื้อไว้เนาะ
ค่ะมันสิคำเนาะมันสิบ่อืม
แม่นครับก็ตามนี้เด้อนะครับ เอาเบิ่งชัดๆเด้อนะครับทะเบียนใหม่ตัวสีแดงทะเบียนเก่าสีน้ำเงินมักตัวใดก็เรียกเอา
ค่ะ
หรือพี่น้องมีอยากได้ตัวใดตัดเอาเองเด้อนะครับ
ค่ะ
อันนี้เขาตัดเอาคร่าวๆเนาะ
ค่ะ
ใครโชคให้มันนะไม่เขียวหน่อยเด้อนะครับ
ค่ะ
หรือพี่น้องอยากมาเลยตามมาแรงก็คอมเมนต์เข้ามา
ตามมันได้ตามอันสัมผัสไหม
เมียเขียวหน่อย เออ หรือจะเอาน้ำมาเลยแล้วก็แล้วเลยก็แล้วไปเนาะ
ค่ะ
ก็คอมเมนต์มาอยากไปฟังจากปากเมียเขียวน้อย หรือจีฟังจากหมอรวยก็ไม่ตุ้ยแล้วก็แล้วเลยเนาะ
ค่ะ
อืม
อันนี้เขาก็จะลงเดี๋ยวนี้เห็นไหม
ลงเดี๋ยวนี้ตัว
วันนี้ห้าเขาเจ้าอยากได้มายังไปถ่ายอีก
เอออันนี้เฮา
ค่ะ
ให้มันท่านพี่น้องท่านใจพี่น้อง
ค่ะ
ได้มากกับฟ้าวลงโหลดพอดีได้ฟ้าวหาซื้อไว้
หาเขาเจ้าอยากเขาเจ้าอยากหาซื้อตะเวน
หาคนเพิ่นก็ย่างงานเด้
ค่ะ
จะไปถามช่วงแรกยากบ่ได้เฮ็ดซ้ำ
ค่ะมันหาเขาเจ้าซื้อยากเนาะ
อืมมีหลายคนอยู่เพิ่นว่าโอ้ยซื้อซื้อบ่ทัน เนาะก็มีหลายคนทักมาเรื่องว่างวดว่าหั่นน่ะ
ซื้อ ซื้อบ่ทัน
ซื้อบ่ทันจังซี่นะ
มันก็ออกเด็กอยู่เด้เนาะ
อืม ก็เลยว่าเออเฮาลงไว้ได้ไว้ก็ลงไว้โลดนะครับ
ค่ะ
เอากับพิจารณาดีเด้อนะครับ
ค่ะ
มันอาจจะเข้าต่อกันก็ได้หรืออาจจะบ่เข้าต่อกันก็ได้ก็เป็นไปได้เนาะแม่ตุ้ยเนาะ
ค่ะว่ามีผู้ใดรู้เนาะว่ามันจะเข้าตัวใด
บ่มีไผฮู้ว่าเลขสิออกตัวใดเนาะ
ค่ะ
ส่วนหมอรวยกับแม่ตุ้ยนี่ก็เป็น สะพานบุญนะครับ
ค่ะ
ให้นะครับตามมีเขียวให้เป็นคนฟันแม่นนะครับงวดก่อนก็เข้า เจ็ดสองสองเนาะเลขสามกลับเนาะ
ค่ะ เข้าสามตัวตรงๆ
แล้วก็สองสองนะครับก็
ค่ะ
ขอให้มีโชคกันอีกครั้งเนาะ
ค่ะ
ภาวนาให้เขาอีกครั้งนะครับแต่ว่าก็
ค่ะ
ก็ผู้ใดมีทุนก็ซื้อตามเฮาเนาะผู้ใดบ่มีทุนก็ยอมๆแน่เด้อนะครับ
ค่ะ ค่ะ
เพราะว่าเฮาบ่มีไผฮู้ว่าออกบ่ออกเนาะ
ค่ะ
แต่ที่แน่ๆเพิ่นฝันเกี่ยวกับรถนี่ล่ะคันใหม่ทะเบียนใหม่นี่ล่ะนะ
ค่ะ
ให้โชคให้หมานเอาสำหรับซื้อเฮาโชว์ทีนึงก่อนจบคลิปเนาะ
ค่ะ
อืม ตามนี้เด้อนะครับ
ค่ะ
ทะเบียนเก่า เก้าสี่สองเก้าสองเนาะ
ค่ะ
ทะเบียนใหม่ได้มาใหม่เด้อนะครับเพิ่นว่าได้เลขสามตัวให้พิจารณาดีก็เป็นเลขสามตัวเด้อ เก้าหกหกสองห้าหกมันมีสองตัวเป็นเลขตัวเดียว เป็นเลขเป็นเลขตัวเดียวกันเวลาตัดออกก็สิเหลือ
มันเป็นเลขตัวเดียวกัน
มันก็สิเป็นเหลือสามตัวพอดีเด้เป็นหกสองห้าเนาะ
ค่ะ ค่ะ
หรือให้สลับเป็นเก้าสองห้าก็ได้เด้อนะครับ
ค่ะ
หรือตัดสามตัวหน้าก็ได้เก้าหกหกก็ได้ นะครับก็สิหลายตัวไปโพด
ค่ะ ค่ะ
เอาซ้ำมาเลยตัดให้ก็ได้ดอกเอานะครับเป็น สามตัวเนาะ
ค่ะ
เก้า สองห้าหกสองห้านะครับตัดให้ ก็คือสองเก้า สองห้า
ค่ะ
หกหกแล้วก็เก้าหกเนาะ
ค่ะ
เอาให้โชคให้มานำในทางไม่เขียวหน่อยเด้อนะครับได้มาแล้วนะครับทะเบียนรถฝ่ามาโลกพี่น้องย่านว่าเห็นกันนะโชคโชคมันมัน
ค่ะ
ขอบคุณนะครับไม่เขียวหลายที่ติดตามมาให้ด่วนๆ
ค่ะ
ให้พี่น้อง เอฟ ซี โชคมันกันในวันนี้เด้อนะครับ
ค่ะ ค่ะ
สวัสดีครับ
ค่ะสวัสดีค่ะ